อยากแต่งงานต้องเริ่มจากตรงไหน
เดี๋ยววันนี้มาเล่าให้ฟังครับ
1. เริ่มจากทั้งคู่นี่แหละค่ะ ถ้าใจมันบอกว่าพร้อม การเงินพร้อมก็ลุยได้เลย
ข้อ 2 วาง scope ของงาน mood ประมาณไหน แขกกี่คนงบประมาณเท่าไหร่ มันจะมีผลต่อทุกสิ่งทุกอย่างหลังจากนี้หมดเลย
และที่สำคัญ scope เนี้ยค่ะ อย่าลืมเอาไปคุยกันที่บ้านนะคะ จะได้แบบว่าลงตัวเคลียร์เรียบร้อยก่อนเริ่มงานค่ะ
ใช่ครับ ย้ำเลยนะ คุยกันก่อนถ้าเคลียร์ได้เนี่ย ผ่านฉลุย
3. เริ่มหาสถานที่จาก scope ที่เราวางไว้ค่ะ ของเรากับกันเนี่ยโชคดีมากเพราะว่าเพื่อนกันมีสตูที่ค่อนข้างจะตรงใจเรามากๆค่ะ ชื่อว่า Daisy Homey Studio
ตรง scope mood อบอุ่น แขกรับรองได้เลือกเลย ข้อ 4 เคาะวันเลยครับ เราสองคนเนี่ยไม่ได้มีฤกษ์พิเศษอะไรขนาดนั้นคือเอาฤกษ์สะดวกก็เลยเคาะได้ง่ายไม่ยุ่งยากอะไร
5. ได้วันแล้วก็ดิวกับทุกฝ่ายเลยค่ะ ทั้งช่างแต่งหน้าสถานที่ช่างกล้อง catering ตรงนี้นะคะ ถ้ามี organize แบบคนที่เขาทำครบหมดเลยก็จะง่าย แต่ของเราเนี่ยเน้นแบบว่าทำเองบ้างแล้วก็กับมีน้องเนี่ยมาช่วย manage งานก็เลยอาจจะต้องแบบว่าเหมือนดิวกับหลายฝ่ายหน่อย
นี่ครับข้อ 6 พอทุกอย่างลงตัวแล้วก็เริ่มทำการ์ดได้เลยของเรามีศิลปินที่ชื่อว่าคุณลุงวาดรูปสวยมากก็เลยให้เขาทำการ์ดให้ แล้วพอทำการ์ดเสร็จเนี่ยก็ร่อนเลย
ร่อนอันนี้ก็คงเป็นเหมือน 6 ข้อที่เริ่มต้นในการจัดงานแต่งงาน แต่ว่าหนทางยังอีกยาวไกลค่ะบอกเลย เป็นกำลังใจให้ทุกคู่ที่กำลัง plan อยากจะแต่งงานกันจริงๆค่ะ
ใครที่อยากฟังเรื่องนี้แบบละเอียดแล้วก็ยาวกว่านี้ไปตามดูได้ที่แอปวิดีโอสีแดงครับ